ครับมาดูวิธีการขายของที่ท้ายรถกระบะกันนะครับ ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์นะครับ เราจำลอง ดูนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง มีขาเต็นท์นะครับ มีผ้าเต็นท์มีสมอบก มีผ้าปูโต๊ะ3 เมตรนะครับ มีเชือกนะครับ มีไม้ไผ่นะครับ มีชุดขาโต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า จะจัดตั้งร้านกันยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือกางเต็นท์ออกมา แต่ขั้นตอนนี้จริง ๆ แล้วทางร้านทำให้แล้วนะครับ แต่นี่ผมก็สาธิตให้ดูว่าทำยังไงบ้างนะครับ ยกขาเต็นท์ขึ้นไปเลยครับ แต่ตัวนี้เราจะยกสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวรถกระบะค่อนข้างสูงนะครับ ผมปรับแบบดึงสุดๆไปเลยนะครับ ขั้นสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็ล็อกตัวบนเรียบร้อยแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือช่องสุดท้ายเลยครับ ช่องรูที่ 5 นะครับ แล้วสมมติก็ลากตัวเต็นท์เข้าไปที่ตัวกระบะที่ท้ายกระบะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จัดตั้งความเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บก็เราใช้ชุดขาโต๊ะนะครับ ตัวนี้เป็นสูงท่อเล็กนะครับ สูง 80 เซนนะครับ ยาว1.85 เมตรนะครับ ก็ใส่คอเกลียวกันแบบนี้เลยนะครับ ประกอบกันเรียบร้อยปุ๊บ ได้ชุดตามนี้นะครับ ตามด้วยไม้ไผ่นะฮะ ไม้ไผ่ตัวนี้หน้ากว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรนะครับ ปูแบบอย่างนี้แหละครับ ง่ายๆ ก็หมุนเข้าไปเลยครับ เสร็จปุ๊บก็ผ้าปูโต๊ะตัวนี้ หน้ากว้างประมาณเกือบเมตรนะครับ แล้วก็ผมตัดไว้ยาว 3 เมตรนะครับ ปูได้เลยนะครับ แต่นี้ลูกค้าจะขายของกินหรือขายน้ำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ที่จัดโครงไว้ให้ดูประมาณนี้เลยครับ นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ พร้อมขายแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องมาป้องกันการที่เต็นท์มันเจอลมแล้วจะบินนะครับ ผมจะมาดูวิธี ให้ดูวิธีการผูกเชือกครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นบ่วงนะครับทำเป็นเลข6อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกปลายตายนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็สอดคล้องเข้าไปด้านหลัง แล้วก็มาทางไหนกลับทางนั้นเลยครับ ขึ้นไปทางนั้น ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ดึงปึ๊บอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับ อยู่อย่างนี้แน่นอนเลยครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาที่ด้านล่างของตัวพื้นนะครับ กะว่าระยะประมาณนี้นะครับ ใช้สมอบก ก็ตอกลงไปเลยครับ สมอบกที่ร้านก็มีนะครับ แต่ว่าอาจจะเลือกตัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สูงประมาณ 50 เซนนะครับ เสร็จปุ๊บตัวนี้เราก็มาผูกเชือก ล้อคอยเข้าไปในตัวสมอบกนะครับ แล้วก็ทำตัวเร่งนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยครับ ใช้เชือกเลยครับ สอดแบบอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการผูกเงื่อนให้ชัดๆดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้สอดล่างนะครับ เสร็จปุ๊บก็ หุ้มข้างบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลอยขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็จัดเชือกให้ดีนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เราเร่งขึ้นไปนะครับ เร่งขึ้นไปให้เชือกตึงเลยนะครับ ปึ๊บดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป ทีนี้ก็ตึงตามที่เราต้องการเลยครับถูกข้างบนถูกข้างล่างเรียบร้อยทีนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับเต็นท์ทีนี้เราทำสองฝั่งเหมือนกันเลยครับฝั่งนี้ก็ผูกเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูการผูกเชือกด้านบนจริงๆเขาเรียกว่าเงื่อนพิรอดนะฮะตัวนี้นะครับ ก็เอาเชือกปลายเชือกร้อยเข้าไปตรงนี้แล้วก็อ้อมไปด้านหลังนะครับแล้วก็สอดกลับไปทางเดิมนะครับแล้วก็ดึง อันนี้น่าจะเห็นชัดหน่อยนะครับตัวนี้ ดึงตัวนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับสุดท้ายแล้วก็มา กะระยะสมอบกเหมือนกันนะครับก็ตอกลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ของประมาณนี้นะครับ ก็ทับไปด้านบนนะครับร้อยลงมาฝั่งนี้นะครับลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ ทับเข้าไปด้านบนอีกทีนะครับแล้วก็สอดลงแบบในรูปนี้เลยครับ ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปแบบชัดๆให้ดูอีกทีเลยครับ ก็ปรับแต่งสายนิดนึงนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เร่งขึ้นไปครับไม่มีหลุดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับเร่งขึ้นไปเลยครับ ก็ตึงเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ยังไงสนใจก็ทักมานะครับชุดนี้นี่ก็ปลดล่นได้นะครับปรับตึงได้สนใจทักมาได้เลยครับโรจน์พาณิชย์ชลบุรีนะครับ